คุณเคยได้ยินเสียงปริศนาที่ดังที่สุดในมหาสมุทรไหม ซึ่งเสียงนี้มันมีชื่อเรียกว่า The Bloop และมันถูกตรวจจับได้ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกในปี 1997 โดยความน่ากลัวก็คือ เสียงนี้มันจะดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องทะเล จนเครื่องวัดที่อยู่ห่างกันถึง 5,000 กิโลเมตร ก็ยังจับสัญญาณได้ชัดเจน ประเด็นก็คือ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างวาฬสีน้ำเงิน ก็ยังไม่สามารถทำเสียงได้ดังขนาดนี้เลย จนได้มีการตั้งสมมติฐานว่า ถ้าต้นตอของเสียงนี้เป็นสิ่งมีชีวิต มันจะต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่มหึมากว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่า แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาวิเคราะห์แล้วว่า เสียงนี้มันมีความคล้ายคลึงกับเสียงของภูเขาน้ำแข็งยักษ์ที่กำลังแตกและจมลงทะเล มันไม่น่าจะใช่เสียงของ The Bloop อย่างที่คิดกัน แล้วคุณล่ะ คิดว่าเสียงนี้คือ The Bloop หรือเสียงของภูเขาน้ำแข็งกันแน่ คุณเคยเห็นภาพนี้ผ่านตากันบ้างหรือเปล่า อย่าคิดว่ามันเป็นประตูหรืออุโมงค์นะ แต่มันคือสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาที่มีชื่อว่า The Sea Eater หรือผู้กลืนกินทะเล ซึ่งมันก็ไม่ใช่สัตว์จากนิทานหรือตำนานที่ไหน แต่มันเป็นผลงานจากเทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ศิลปินวาดภาพแนวสยองขวัญชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็น Siren Head หรือ Cartoon Cat The Sea Eater มันมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะเหรอ ก็ลองเทียบกับเรือเดินสมุทรดูสิปากของมันใหญ่ซะจนสามารถฮุบเรือทั้งลำให้หายวับไปในคำเดียวเหมือนเคี้ยวขนมเลย แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนหลอนที่สุดก็คือ เมื่อมันโมโหหรือว่าหิวขึ้นมา มันก็จะแยกเขี้ยวอันแหลมคมนับพันซี่เผยให้เห็นออกมา ซึ่งหากใครที่อยู่กลางทะเลบังเอิญไปเจอกับมันแล้วล่ะก็พูดได้เลยว่าสวยสุดๆ จะหนีไปทางไหนก็คงไม่รอด จงระวังให้ดีกับแสงไฟสีฟ้า 6 จุดที่กำลังวิ่งตรงมาหาคุณจากความมืดใต้ทะเล เพราะนั่นไม่ใช่แสงไฟจากเรือดำน้ำ แต่มันคือดวงตาของอสูรกายสีน้ำเงินที่ชื่อว่า El Gran Maja เจ้าสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายหนอนยักษ์ตัวนี้ มันมีเอกลักษณ์ที่ชวนขนลุก ก็คือใบหน้าที่ดูเหมือนกำลังแสยะยิ้มตลอดเวลา มันไม่ใช่รอยยิ้มของความเป็นมิตร แต่มันเป็นรอยยิ้มอาบยาพิษที่ซ่อนฟันเข็มแหลมคมนับพันซี่เอาไว้ โดยปากที่กว้างและแบนราบของมันไม่ได้มีไว้แค่ขู่ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อกวาดต้อนทุกชีวิตที่ขวางหน้าให้วิ่งเข้าสู่กระเพาะของมันในคำเดียว โดยมันได้วิวัฒนาการมาจากปรสิตตัวเล็กๆที่ไล่กินศัตรูที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนมันตัวโตขึ้นนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามันได้เคยปะทะกับ The Bloop มาแล้วจนทำให้ทั้งมหาสมุทรต้องสะเทือน The Sea Eater ผู้กลืนกินทะเล The Bloop ตัวปากกว้างเสียงปริศนาและ El Gran Maja หนอนยักษ์จอมเขมือบทั้งหมดนี้พร้อมให้สะสมแล้วกับสัตว์ร้ายใต้ทะเลลึก Sea Monster สั่งเลยจิ้มที่ตะกร้านะ The Void คือดินแดนต้องห้ามที่ไร้สิ่งมีชีวิตซึ่งขอแนะนำว่าหากไม่จำเป็นแล้วคุณก็อย่าได้เดินทางไปที่นั่นเลยเพราะสิ่งที่รอคอยคุณอยู่ก็คือเจ้า Ghost Leviathan สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมังกรความยาวกว่า 60 เมตรนี้มันมีเอกลักษณ์ที่สวยงามแต่สยดสยองนั่นก็คือลำตัวที่โปร่งใสจนมองเห็นกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในเรื่องแสงสีฟ้าตัดกับความมืดมิดของท้องทะเลลึกโดยมันอาศัยอยู่ในโซนที่ลึกและอันตรายที่สุดทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าขอบโลกที่ใครก็ตามบังอาจล้ำเส้นออกไปก็จะต้องเจอกับมันเอาหัวค้อนพุ่งชนพร้อมกับเสียงคำรามที่กรีดแทงทุกโสตประสาท แต่ความจริงของเจ้าสัตว์ร้ายนี้ก็คือมันเป็นสัตว์กินพืชและแพลงก์ตอนที่ไม่ดุร้ายแต่มันจะโมโหสุดๆก็ต่อเมื่อมีมนุษย์มาบุกรุกพื้นที่ของมัน เรื่องสยองขวัญนี้เริ่มต้นขึ้นจากบันทึกลับของลูกเรือวิจัยล่าวาฬชาวญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งที่ล่องเรือฝ่าความหนาวเหน็บอยู่ที่ขั้วโลกใต้พวกเขาได้พบกับร่างสีขาวขนาดมหึมาและเรียกมันว่า Ningen ซึ่งหมายถึงมนุษย์ยักษ์ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีผิวกายขาวซีดเรียบเนียนและยืนสองขาเหมือนคนแต่มีความสูงถึง 30 เมตรพร้อมใบหน้าที่เกือบจะว่างเปล่ามีเพียงดวงตาสีดำโพลนและปากที่ฉีกกว้างในตอนแรกลูกเรือนึกว่ามันคือเรือดำน้ำรูปทรงแปลกๆของต่างชาติแต่เมื่อมันลอยเข้ามาใกล้พวกเขาก็ต้องช็อกสุดขีดเมื่อเห็นว่ามันมีแขนและนิ้วมือที่ขยับได้เหมือนมนุษย์ไม่มีผิด มีข่าวลือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นสั่งเก็บเรื่องการค้นพบนี้เป็นความลับสุดยอดโดยหลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นอาวุธชีวภาพหรือการทดลองที่ผิดพลาดที่โลกไม่ควรรู้ ลึกลงไปในจุดที่ไกลและเปลี่ยวร้างที่สุดของมหาสมุทรแปซิฟิก มีนครโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำชื่อว่าระลูเย และที่นั่นก็คือคุกที่คุมขังราชาแห่งฝันร้ายที่ชื่อ Cthulhu มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่มันคือสิ่งมีชีวิตบรรพกาลจากต่างดาวที่มีขนาดมหึมาราวกับภูเขาเดินได้รูปลักษณ์ของมันคือส่วนผสมที่น่าสะพรึงกลัวระหว่างหัวที่เป็นปลาหมึกยักษ์มีหนวดยั้วเยี้ยร่างกายเหมือนมนุษย์ที่มีเกล็ดหนาและปีกมังกรขนาดใหญ่ที่กลางหลังว่ากันว่าความน่ากลัวของมันหากใครเพียงแค่ลองได้สบตากับมันแล้วก็อาจทำให้เสียสติเป็นบ้าได้เลยซึ่งตอนนี้มันก็กำลังจำศีลหลับไหลอยู่ใต้มหาสมุทรเพื่อรอคอยวันที่ดวงดาวเรียงตัวและเมื่อนั้นมันก็จะตื่นขึ้นเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้ให้กลายเป็นนรกในทันที Roblox ซีรีส์ 10 ตุ๊กตา figure ลิขสิทธิ์แท้กล่องจุ่มแฟนพันธุ์แท้ Roblox ต้องรีบหามาสะสมแล้วแถมข้างในก็ยังมีรหัสเติมเกมให้ขูดด้วยว้าวสั่งเลยจิ้มที่ตะกร้านะ ถ้าคุณกำลังล่องเรืออยู่ท่ามกลางทะเลที่เงียบสงบแล้วจู่ๆผิวน้ำก็เริ่มปั่นป่วนพร้อมกับเงาดำขนาดมหึมาที่ค่อยๆผุดขึ้นมาบดบังแสงจันทร์ซึ่งนั่นก็คือสัญญาณเตือนของ Umibozu ปีศาจพรายทะเลที่น่ากลัวที่สุดในตำนานของญี่ปุ่นมันคือยักษ์ตัวสีดำทมิฬที่สูงเสียดฟ้าหัวของมันโล้นเหมือนพระไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมันเลยจะเห็นก็เพียงแค่ลูกตาสองข้างที่กลมโตและแวววาวโดยมันจะปรากฏตัวขวางทางเรือและร้องขอถังน้ำจากลูกเรือหากใครเผลอยื่นถังให้มัน มันก็จะใช้ถังตักน้ำทะเลใส่เรือจนจมหรือไม่ก็ทุบเรือให้แตกเป็นเสี่ยงๆด้วยมือยักษ์ของมันทางรอดเดียวที่มีก็คือคุณต้องยื่นถังก้นรั่วทะลุให้กับมันเพื่อให้มันตักน้ำเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีจนมันสับสนและยอมจากไปเอง หากคุณคิดว่าคราเคนสัตว์ร้ายในตำนานกรีกน่ากลัวแล้วก็ลืมไปได้เลยเมื่อเจอกับ Cetus ที่โหดยิ่งกว่าเพราะมันไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายธรรมดาแต่มันคืออาวุธทำลายล้างของเทพเจ้าโพไซดอน Cetus มีรูปร่างเป็นวาฬยักษ์ผสมกับงูทะเลมีเกล็ดที่แข็งเหมือนเกราะและยังมีฟันแหลมคมเรียงกันเป็นแถวขนาดตัวของมันนั้นใหญ่โตมโหฬารจนสามารถปิดอ่าวทั้งอ่าวจนเรือไม่สามารถสัญจรได้และเมื่อใดที่มนุษย์ทำให้เทพเจ้าโกรธเมื่อนั้น Cetus ก็จะถูกส่งขึ้นมาเพื่อสร้างสึนามิถล่มเมืองและไล่กินมนุษย์จนกว่าจะได้รับเครื่องเซ่นสังเวยที่น่าพอใจ โดย Cetus ได้ถูกเพอร์ซิอุสสังหารโดยการใช้หัวของเมดูซ่าทำให้มันกลายเป็นหินจนร่วงหล่นลงสู่ทะเลและแตกสลายไปและกลายไปเป็นกลุ่มดาว Cetus ให้เราได้เห็นกันจนถึงทุกวันนี้ หากคุณบอกว่าสึนามิเกิดขึ้นจากธรรมชาติแต่ชาวไวกิ้งอาจจะเถียงคุณเพราะพวกเขามีตำนานที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั่นก็คือ Jörmungandr มันคือลูกชายของเทพเจ้าโลกิที่ถูกมหาเทพโอดินจับโยนทิ้งลงสู่ก้นมหาสมุทรซึ่งนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะที่นั่นทำให้มันเติบโตขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมันใหญ่แค่ไหนนะเหรอมันใหญ่จนลำตัวของมันพาดผ่านมหาสมุทรทุกแห่งและยาวจนโอบรัดโลกไว้ทั้งใบจนวนกลับมางับหางตัวเองได้ซึ่งมันยังคงนอนนิ่งเพื่อตรึงแผ่นดินและแผ่นน้ำเอาไว้โดยทุกครั้งที่มันขยับตัวเพียงนิดเดียวก็จะเกิดคลื่นยักษ์และแผ่นดินไหวรุนแรงและตำนานยังบอกอีกว่าถ้าวันใดที่มันโกรธจนปล่อยหางออกจากปากแล้วผุดขึ้นจากน้ำวันนั้นจะเป็นวันสิ้นโลกหรือที่เรียกกันว่าวันแห่งแร็กนาร็อก ลึกลงไปในอ่าวเบงกอลมีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ยาวกว่า 900 กิโลเมตรซ่อนอยู่รูปร่างของมันเหมือนปลาไหลมอเร่ยักษ์ที่มีเกล็ดสีเทาหยาบกร้านและดวงตาสีขาวโพลนที่ส่องสว่างในความมืดใช่แล้วมันคือสัตว์ร้ายที่องค์กร SCP ยังต้องหวาดกลัวอนันตนาคราชหรือ SCP-3000 นั่นเองซึ่งความน่ากลัวของมันไม่ใช่แค่การถูกกัดกินแต่มันยังเป็นภัยอันตรายทางจิตเพียงแค่คุณดำน้ำลงไปใกล้มันคุณจะเริ่มรู้สึกปวดหัวหวาดระแวงและค่อยๆลืมว่าตัวเองเป็นใครเพราะมันจะกินความทรงจำของคุณจนกลายเป็นร่างไร้วิญญาณลอยเคว้งคว้างเพื่อรอวันเป็นอาหารโดยมีข้อมูลว่าทางองค์กร SCP ได้นำน้ำลายเหนียวๆของมันมาสกัดเพื่อทำเป็นยาลบความทรงจำที่ใช้กันอย่างมากในหลายประเทศอีกด้วย ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเคคาเฟ่อยู่ไลนะครับกับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลยแล้วพบกันขอบคุณมากครับ